ไอ้ไข่วัดโปรยฝนให้เฮง11งวดติดคอหวยแห่แก้บนขอโชคลาภคึกคักสวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆของไอ้ไข่มานำเสนอท่านอีกแล้วนะคะถ้าท่านไม่อยากพลาดความเคลื่อนไหวของไอ้ไข่ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเราจะมีข่าวสารของไอ้ไข่มานำเสนอท่านทุกวันนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปที่ วัดโปรยฝนนะคะ บรรยากาศที่นี่เต็มไปด้วยความคึกคักนะคะวันนี้เราไปขอโชคขอลาภไปชมบรรยากาศคนดวงเฮงเข้าไปแก้บนกันนะคะ ที่วัดโปรยฝนนะคะบรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคักนะคะ ประชาชนเดินทางมากราบไหว้ขอโชคขอลาภแล้วก็ นำสิ่งของมาแก้บนไอ้ไข่นะคะ โดยบรรยากาศตลอดทั้งวันนะคะที่วัดโปรยฝนคลอง11ตำบลหนองสามวังอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะคะ คนเดินทางมาแก้บนกันอย่างคึกคักเลยนะคะ บางคนก็นำขนมเปี๊ยะนำน้ำแดงแล้วก็นำประทัดมาจุดแก้บนนะคะเสียงประทัดนี่ดังสนั่นหวั่นไหวตลอดทั้งวันเลยนะคะ โดยคนที่มาแก้บนในครั้งนี้นะคะคือนางสาวกิติมาศรีธรรมนะคะอายุ46ปีนะคะ เป็นคนจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะซึ่งมาแก้บน ไอ้ไข่ที่วัดโปรยฝน หลังจากเฮง11งวดติดแล้วนะคะงวดที่แล้วก็มางวดก่อนนี้ก็มานะคะ วันนี้เธอเดินทางมาแก้บนนะคะนำของ เซ่นไหว้มาแก้บนไอ้ไข่ เยอะเลยนะคะ พร้อมกับนำรถป้ายแดงนะคะ ที่เธอบอกว่าเป็นกำไรชีวิต ที่มีโชคนำโชคมาให้นะคะมาให้พระ อาจารย์กุยเกจิชื่อดังของวัดโปรยฝนเจิมเพื่อเป็นสิริมงคลให้ด้วยนะคะ นี่เลยนะคะเธอดวงเฮงจริงๆนะคะถูก11งวดติดแล้วนะคะ นี่เลยนะคะคนดวงเฮงเขาก็มาแก้บนกันอย่างเงี้ยนะคะ นี่เลยนะคะดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ด้านนางสาวปนัดดานิเวศาครอายุ30ปีนะคะพนักงานบริษัทเอกชน ย่านกรุงเทพมหานครฝั่งธนนะคะกล่าวว่าไอ้ไข่วัดโปรยฝนคลอง11นะคะให้โชคกับเธอ มา2งวดติดแล้วนะคะโดยงวดล่าสุดนั้นนะคะเธอได้เลข93จากการเสี่ยงโชคเลขหางประทัดนะคะแล้วก็นำไปบอก เพื่อนๆแล้วก็ญาติๆนะคะปรากฏว่า ถูกหวยเกือบทั้งบริษัทเลยนะคะเธอว่าอย่างนั้นนะคะวันนี้จึงเดินทาง มาที่วัดโปรยฝนนะคะโดยได้นำเงินที่เพื่อนพนักงานรวบรวมกันมาถวายไอ้ไข่วัดโปรยฝนนะคะ เพื่อนำไปเป็นปัจจัยในการสร้างอุโบสถหลังใหม่นะคะทั้งนี้นะคะครั้งนี้เธอได้จุดประทัดด้วยนะคะเลขประทัดก็คือนี่เลยนะคะ699กับ 299 นะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่เลยนะคะ หน้าตาคนดวงเฮงจะเป็นแบบนี้นะคะ ขอโชคขอลาภก็เฮงนะคะ นี่เลยนะคะ เขาก็เดินทางมาแก้บนกันอย่างคึกคักเลยนะคะ ในขณะที่นางสาวปริศนาปาลาอายุ 29 ปีนะคะ เป็นคนอยู่ที่ปทุมธานีนะคะ ชาวคลอง 11 นะคะ เดินทางมาพร้อมครอบครัวนะคะ ซึ่งทางบ้านประกอบกิจการค้าขายนะคะ รับซื้อของเก่านะคะ เธอบอกว่าเธอถูกลอตเตอรี่ 95 ใบนะคะ และถูกเลข 893 กับ 59 เธอบอกว่าได้เงิน 900,000 บาทเลยนะคะ นี่เลยนะคะ คนดวงเฮงถูกรางวัลเยอะเลยนะคะ 95 ใบนะคะ ได้เงินไปกว่า 900,000 บาทนะคะ เธอมาจุดประทัด 10,000 นัดนะคะ ตามที่ขอไอ้ไข่วัดโปรยฝนไว้นะคะ นี่เลยนะคะ เธอก็นำประทัดแล้วก็ของเซ่นไหว้ต่างๆมาแก้บนไอ้ไข่นะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านเฮงนะคะ ถ้าท่านอยากไปขอโชคขอลาภก็ไปได้นะคะ ที่วัดโปรยฝนนะคะ นี่เลยนะคะ อยู่ที่คลอง 11 ตำบลหนองสามวัง อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานีนะคะ สวัสดีค่ะ